สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขณะนี้ท่านกำลังพบกับรายการรักไม่รู้โรยนะคะดำเนินรายการที่คณะพยาบาลศาสตร์วันนี้พบกับดิฉันนะคะนิตยาศรีบรมรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุในเด็กปฐมวัยนะคะซึ่งเราได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์เมธินีวิรัลทัพมงคลนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุนะคะซึ่งอาจารย์นะคะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงนะคะในการเลี้ยงบุตรนะคะแล้วก็มีเคล็ดลับในการป้องกันอุบัติเหตุนะคะเพื่อมาแชร์กับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะอาจารย์คะปัจจุบันเนี่ยการป้องกันอุบัติเหตุในเด็กเนี่ยจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้างคะ
ก็ขอเกริ่นก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อุบัติเหตุในเด็กเนี่ยนะคะ เราเป็นเหตุการณ์ที่บางทีเราประมาทหรือเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเกิดตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงเด็กโตนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีหลากหลายรูปแบบมาก เพราะฉะนั้นการดูแลที่สำคัญนะคะ ก็คือต้องอยู่กับเด็กตลอดเวลา
ค่ะ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุธรรมดาเนาะ พลัดตกหกล้มธรรมดา หรือว่าไปจนถึงร้ายแรงไปจนถึงการจมน้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็มีหลายอุบัติเหตุด้วยกันค่ะอาจารย์
อืมค่ะ
ค่ะ อันแรกก็คือเรื่องก็เราอาจจะเคยได้ยินข่าวนะคะ เรื่อง
ค่ะ
แม่เนี่ยนอนทับเด็กจนเสียชีวิต
อ๋อค่ะ
นะคะ
ก็จะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุจากการนอนใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะเป็นอุบัติเหตุการนอนของเด็กเนี่ยเลยค่ะง่ายๆเลย
ค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเราพบว่าในเด็กเล็กเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นเด็กทุกๆคนเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเขาจะหลับลึก
ค่ะ ค่ะ
เนาะ ใครมาทับเขาเนี่ยเขาก็จะไม่รู้เรื่อง
อืมค่ะ
นะคะโดยเฉพาะคนที่มีน้ำหนักเยอะ เช่นผู้ปกครองเช่นพ่อแม่ที่เขามีพฤติกรรมการนอนดิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ
ก็เลยแนะนำว่าคุณแม่เนี่ยอาจจะต้องนอนห่างจากลูกนิดหน่อยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเขามีพี่ค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
ถ้ามีพี่ชายน้องชายพี่ชายพี่สาวที่ตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
เขาก็ไม่แนะนำนะคะว่าให้นอนติดกัน
ค่ะ
เนาะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยพี่อาจจะเผลอไปทับน้อง แล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้
อ๋อค่ะ ก็คือควรที่จะนอนแยกนะคะหรือว่าจะต้องมีเตียงเฉพาะของน้องเลยนะคะเพื่อป้องกันการนอนทับกันนะคะหรือว่าเป็นเด็กเล็กก็ไม่ควรบางท่านอาจจะนอนให้นมลูกไปแล้วก็หลับไปพร้อมลูกนะคะจริงๆแล้วไม่ควรทำใช่ไหมคะอาจารย์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้เราก็มีวิธีการป้องกันอย่างที่อาจารย์นิดบอก ก็คือเราอาจจะให้เด็กนอนในที่นอนของเขาโดยส่วนตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่บางทีแม่เราความเป็นแม่ใช่ไหมคะ ก็คือเวลาให้นมลูกเสร็จเนี่ย เราก็อาจจะเหนื่อยล้า แล้วก็อาจจะหลับไป ตรงนี้ก็อาจจะให้คุณพ่อคอยช่วยมาดูก็ได้นะคะ
อืมค่ะ
อันที่สองเนี่ยของที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือเป็น เราซื้อของเล่นมาใช่ไหมคะ
อื ก็เป็นสิ่งใกล้ตัวเลยนะคะของเล่นกับเด็กเนี่ยเป็นของคู่กันใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นการซื้อของเล่นเด็กก็ต้องดูเหมาะให้มันเหมาะกับอายุของเขานะคะ
ค่ะ
เพราะว่าที่เวลาเราซื้อของเนี่ยเราจะเห็นเนาะที่กล่องเนี่ยมันจะเขียนว่าเหมาะกับอายุกี่เดือน
อืม
กี่ขวบนะคะมันก็จะเขียนตรงข้างล่างเลย3เดือนขึ้นไปนะหรือว่า1ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสมกับลูกของเราด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเฉพาะในเด็กเล็กเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อของที่มันเล็กมากๆเนี่ย
อะฮะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือการ
เข้าคอใช่ไหมคะ
กลืนเข้าคอสำลักไปนะคะหรือบางคนโชคดีหน่อยก็สามารถผ่านเข้าไปได้แล้วก็ถ่ายออกมาจนแบบเด็กถ่ายออกมาถึงรู้เนาะว่าลูกตัวเองกินเข้าไป
สำลักอืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะอืมค่ะ
อันนี้ก็ต้อง ระวังนะคะส่วนใหญ่เราจะต้องเลือกของที่มันไม่ปลายแหลม
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นลักษณะที่กว้างมากกว่า 3.5 คูณ 5 เซนนะคะก็คือไม่ให้ยัดลงไปได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
เด็กก็จะปลอดภัยนะคะโดยเฉพาะเด็กใกล้ๆขวบเนี่ยนะคะเขาจะมีพฤติกรรมอมเนาะอมสิ่งของอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็ต้องระวังในตรงนั้นด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืมโดยเฉพาะในวัยแรกเกิดนะคะเขาเรียกว่าวัยทารกเนาะค่ะช่อบเอาสิ่งของเข้าปากนะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องควรระวังนะคะ
ใช ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยบางทีเราไปซื้อของตามตลาดอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีสาร
ค่ะ ค่ะ
BPA ค่ะ
อืมค่ะ
คุณแม่ต้องสังเกตด้วยนะคะว่าที่กล่องหรือว่าที่ของเล่นเนี่ยที่เป็นพลาสติกนะคะไอ้ตัวนี้เนี่ยจะส่งผลต่อเรื่องของระบบฮอร์โมนของเด็ก
ค่ะ อืม
หรือนำไปสู่เรื่องของมะเร็งในอนาคตได้เลยนะคะสารตัวนี้ก็คือเราจะไม่ให้เด็กใช้เลย
อืมค่ะ ค่ะ
นะคะเวลาซื้อก็ต้องดูเขียนว่า ของเล่นตัวนี้หรือขวดนมตัวนี้นะคะปลอดสาร
ค่ะ
BPA ตัวนี้ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ค่อนข้างสำคัญด้วย
ค่ะก็คือดูว่าดูข้างกล่องเนาะว่าอายุเท่าไรเหมาะสมกับลูกของเราไหมนะคะอันที่2 ก็คือต้องไม่มีสาร
ค่ะ ใช่ค่ะ
BPA ใช่ไหมคะอาจารย์นะเพราะว่าจะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งในอนาคตด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเราก็อาจจะเคยได้ยินข่าวว่าเด็ก คว้าของ
ค่ะ
ของที่สำคัญตัวนั้นก็คือเป็นกระติกน้ำร้อน
อืมค่ะของร้อนใช่ไหมคะค่ะ
ใช่เพราะว่าคุณแม่หรือผู้ปกครองหรือคนเลี้ยงดูเนี่ยบางทีเราดึงสายปลั๊กเครื่องทำน้ำร้อนออกใช่ไหมคะสายมันห้อยลงมา
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วน้องเห็นมันห้อยอยู่ใช่ไหมคะน้องก็ดึงเลยดึงตัวนี้ก็คือทำไงคะก็คือทำให้เกิดน้ำร้อนมันหกลงมาแล้วก็ราดทับเด็กอันนี้ก็เจอบ่อยๆนะคะในสถานการณ์ที่แบบเราไม่ได้ตามเด็กตลอด
ค่ะ อืมค่ะ อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะที่เคยเจออย่างเช่นเอาผ้าปูโต๊ะใช่ไหมคะอาจารย์ไปวางไว้บนโต๊ะใช่คะแล้วก็มีของร้อนอยู่บนโต๊ะบางทีเนี่ยเด็กอาจจะดึงผ้าปูโต๊ะลงมาแล้วก็ทำให้ของร้อนเนี่ยโดนตัวเด็กได้หรือว่าน้ำร้อนลวกได้อันนี้คือผู้ปกครองต้องระวังเนาะหลีกเลี่ยงนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ก็ระวังเรื่องสายไฟ
ค่ะ
นะหรือว่าสายอะไรก็ตามที่มันห้อยระยงระยางอันนี้ก็ระวังเนาะเพราะเด็กๆเขาชอบนะคะค้นคว้า
ค่ะ
เนาะแล้วก็ต่อไปนะคะอุบัติเหตุอันนี้เป็นเรื่องที่แบบไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการจมน้ำนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตามสถิติก็คือเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะในการเกิดอุบัติเหตุของเด็กแล้วก็ทำให้เด็กเสียชีวิตส่วนใหญ่เสียชีวิตนะคะหรือว่า
อืมค่ะ
ถ้าเราได้เจอเร็วหน่อยก็อาจจะช่วยได้ทัน
อืม ค่ะ
แล้วก็เด็กเนี่ยเขาชอบอยู่แล้วค่ะเล่นน้ำหรือว่าเอามือจุ่มน้ำบางทีน้ำแค่ไม่กี่เซนเนี่ยนะคะทำให้เด็กเสียชีวิตได้
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็คือต้องอยู่กับเด็กตลอดเวลาเลยค่ะในเรื่องของการเล่นน้ำนะคะหรือการเอาแค่กะละมังใส่ ไม้ถูถูบ้านเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็จำเป็นจะต้องมีฝาปิด
อืม อืมค่ะ
หรือเอาไปไว้ในห้องที่สามารถปิดได้เลยนะคะไม่ให้เด็กสามารถเปิดประตูเข้าไปได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการป้องกันการจมน้ำได้
อืมก็คือกระถางน้ำอะ
บางทีแบบไม่ได้เกิด
คือกะละมัง หรือว่าจะเป็นแหล่งน้ำเล็กๆที่เรามอง่ข้ามไปอะค่ะ
ใช
เด็กอาจจะเป็นไงคะ ก้มไปดูแล้วก็ตกลงไป แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะไม่จำเป็นจะต้องเด็กอยู่ข้างสระน้ำหรืออะไรก็ตามเนาะ
ค่ะ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นกระถางหรืออะไรก็ตามอันเนี้ยค่ะก็คืออย่าประมาทเลยดีกว่า เนาะเพราะว่าหลายเคสแล้วค่ะที่เกิดกรณีอย่างนี้
อืมค่ะ อืม ค่ะ นอกจากจมน้ำนี่มีสาเหตุอื่นอีกไหมคะอาจารย์ที่เราต้องระวัง
เป็นสาเหตุความน่ารักของเด็กเนาะก็คือมีการกระเซ้าเย้าแหย่หรือว่าเป็นการเขย่าเด็กนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
การเขย่าเด็กเนี่ยก็จะมีผลในเด็กเล็กนะคะเพราะว่าบริเวณกระดูกคอเขาเนี่ยยังไม่แข็งแรงแล้วก็เวลาเราเขย่าเนี่ยสมองเขาเนี่ยสามารถเขยื้อนขยับได้
อืม ค่ะ อืม
ตัวนี้ก็จะทำให้เกิดมีเลือดออกในสมองได้นะคะอันนี้ก็จะส่งผลต่อระบบประสาทของเด็กเลยในโตเนาะตอนโตเนี่ยเขาอาจจะมีพยาธิสภาพนะคะในเรื่องของสมองของเขานะคะอาจจะพัฒนาการช้าหรืออะไรไปได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นสำคัญเหมือนกันเนาะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มีคนแถวบ้านทำบ้างไหมคะ
อืม ยังไม่เจอนะคะ ก็คือควรที่จะหลีกเลี่ยงการเขย่านะคะบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเขย่าเล่นกับน้อง
ใช่
หรือว่าบางทีน้องอาจจะร้องไห้แบบเนี้ย ก็เป็นเขย่าที่แรงเกินไปนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเห็นในข่าวต่างประเทศเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่เขาจะเล่น
ก็คือที่มีการเขย่า
อืม
เด็กนะคะ คุณแม่เนี่ยเขย่าน้องเป็นการปลอบน้องตอนน้องร้องนะคะ ปรากฏว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตนะคะจากเลือดออกนะคะในกะโหลกศีรษะนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะเขย่าแรงเกินไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะที่เราเจอเนาะ
ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ยังมีอันอื่นอีกไหมคะอาจารย์
อันสุดท้ายเนี่ยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คืออุบัติเหตุทางจราจรหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์รถยนต์อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ไม่ใช่ที่ตัวเด็กโดยตรงเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็เกิดจากเราเอาเด็กขึ้นไปหรือว่าไปโรงเรียนในระหว่างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ได้เพราะฉะนั้น
อ๋อค่ะ อืม
เราเลยมีกฎหมายเนาะตอนนี้ก็คือให้เด็กนั่งคาร์ซีท
ค่ะ อ๋อนั่งคาร์ซีตค่ะ
เนาะ ที่อายุต่ำกว่า5-6 ขวบลงมาเนี่ยนะคะก็จะให้นั่งคาร์ซีทเพราะว่าสามารถป้องกันการเกิดอุบัติเหตุไม่ใช่สิก็คือป้องเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วเด็กไม่กระเด็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
เราก็จะได้ยินเนาะว่าบางทีเด็กนอนหลับอยู่บนรถอะค่ะหรือเรานั่งตักอยู่กับเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลารถชนเนี่ยเด็กจะกระเด็นออกจากรถ
ใช่ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็คาร์ซีทสำคัญนะคะในการที่จะ
อืม
ขับรถหรือว่าสัญจร
ค่ะ
ต่างๆนะคะ หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็อาจจะต้องขี่ช้าๆแล้วก็ระมัดระวังเนาะ
อืมแต่ถ้า
ถ้าไกลเกินก็ไม่ต้องขับดีกว่า
เด็กที่ต่ำกว่าอายุ 2ขวบเนี่ยค่ะคือไม่แนะนำให้นั่งมอเตอร์ไซค์นะคะเพราะว่ายังถือว่าเด็กไม่สามารถใส่หมวกกันน็อกได้นะคะก็คือเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ในการตกมอเตอร์ไซค์หรือว่าเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ล้มได้อันนี้ก็คืออันตรายมากนะคะ
อืม อันนี้เป็นจราจร
ค่ะ
อีกแบบหนึ่งอาจารย์อาจจะเคยเห็นรถที่ให้เด็กนั่งอะค่ะ
อืมค่ะ
เขาเรียกว่า
รถเข็นเด็กใช่ไหมคะค่ะ
รถเข็นเด็กอะค่ะที่เด็กขาไม่ถึงอะค่ะแล้วต้องแบบเขย่งเขย่งเขย่งอะค่ะอันนั้นก็
อ๋อรถหัดเดินรถหัดเดินใช่ไหมคะอืม
เรามีวิจัยอะไรต่างๆมามากแล้วนะคะอันนี้ก็อาจจะ
ค่ะ
เป็นความรู้ใหม่หรือว่าอาจจะแบบทุกท่านอาจจะยังไม่ทราบก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็น เกิดอุบัติเหตุได้เนาะอย่างที่เห็นในข่าวใช่ไหมคะก็คือเด็กไหลลงมาจากบ้าน
ไหลออกไปหน้าบ้านใช่ไหมคะอืม
แล้วก็โดนรถชนอย่างเงี้ยค่ะก็คือขาเขาไม่สามารถที่จะหยุดรถตัวนั้นได้นะคะ
อืม
ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันค่ะอาจารย์
จริงๆพวกรถหัดเดินพวกนี้นะคะไม่จำเป็นเนาะแต่ถ้าเราใช้เนี่ยก็สามารถใช้ได้แต่ควรที่จะเป็นไงคะฟิกซ์ตำแหน่งให้อยู่กับที่นะคะเด็กก็สามารถใช้นั่งทำกิจกรรมอะไรได้ค่ะแล้วก็ให้อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอดเวลานะคะเพราะยังเป็นวัยที่ซุกซนเนาะชอบสำรวจแล้วก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็นนะคะว่าอย่างที่เราเล่าไปเนี่ยทุกอย่างนะคะมันมีเหตุและผลของมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้ห้ามว่าเด็กไม่สามารถเล่นได้แต่ทุกอย่างต้องอยู่ในการดูแลและก็ควบคุมจากผู้ปกครองนะคะ
อืมค่ะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาบางทีเราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะมันอาจจะเกิดจาก สิ่งที่มันอาจจะประมาทเนาะหรือว่าเอ้ยมองไม่เห็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
ค่ะ
แล้วก็จะสร้างความเสียใจให้กับผู้ปกครองพ่อแม่ภายหลัง เนาะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็อยากจะย้ำเตือนคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจมน้ำเนี่ยหรือว่าเรื่องของเด็กเล่นรถจักรยานยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คาร์ซีทสำคัญนะคะเรื่องของ น้ำในบ้านควรจะเก็บให้มิดชิดนะคะแล้วก็อยู่กับเด็กตลอดเวลาก็จะช่วยให้เด็กไม่เกิดอุบัติเหตุได้
อืม อืมค่ะ
นะคะ อันอื่นก็อาจจะมีเรื่องของไฟช็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็อาจจะต้องมี
อุปกรณ์ใช่ไหมคะไปอุดเนาะปลั๊ก
อุปกรณ์นะคะ ตอนนี้คือมีเยอะนะคะให้เราเลือกนะคะในแพลตฟอร์มการขายอื่นๆนะคะในทั่วไปในตลาดออนไลน์ของเราก็สามารถซื้อเข้ามาปิดเลยก็ได้
ค่ะ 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 อืม
นะคะแล้วก็ลูกหลานของเราก็จะปลอดภัยด้วย
อืม
ค่ะ
ค่ะ ก็เชื่อว่าท่านผู้ชมนะคะคงจะได้รับความรู้นะคะในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุในเด็กนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากเลยนะคะบางครั้งเนี่ยเขาจะบอกว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากความประมาทหรือว่าความที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะดังนั้นเวลาที่เราดูแลเด็กเล็กนะคะหรือว่าเด็กที่ยังอยู่ในช่วงวัยที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้โดยเฉพาะวัยทารกวัยหัดเดินหรือว่าวัยก่อนเรียนพวกนี้นะคะ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะไม่ประมาทนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เกิดอุบัติเหตุไปแล้วเนี่ยมันเกิดผลกระทบนะคะเสียทั้ง ทรัพย์สินเวลานะคะบางครั้งถ้าร้ายแรงเนี่ยอาจจะทำให้เด็กเสียชีวิตได้เลย
ใช่ค่ะ
นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการรักไม่รู้โรยของเรานะคะได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์เมธินีวิรัล ทัพมงคลนะคะที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์นะคะให้ความรู้กับเราทุกคนนะคะถ้าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยนะคะสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงนะคะมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ สัปดาห์หน้านะคะพบกับเราใหม่นะคะสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ